การทดสอบสุดขีดของปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ปืนกระบอกหนึ่งถูกฝังลึกลงไปในดิน สาม เมตร อีกกระบอกถูกแช่ในน้ำทะเลให้กัดกร่อน อีกกระบอกโยนลงไปในแม่น้ำโดยตรง และกระบอกสุดท้ายแช่น้ำแล้วนำไปแช่แข็ง หลังจาก หนึ่งร้อย วันปืนยังสามารถยิงได้หรือไม่ เริ่มจากขุดปืน เอ เค ที่ฝังอยู่ใต้ดินขึ้นมา จะเห็นได้ว่าตัวปืนเต็มไปด้วยดินโคลน แม้แต่กลไกปืนยังถูกดินอุดตัน ต่อไปเราจะตรวจสอบรอยกระสุน กลับพบว่ากระสุนมีความชื้น แถมยังดึงคันโยกขึ้นลำกล้องไม่ได้โดยอัตโนมัติ แม้จะยิงได้ตามปกติ แต่ถ้ายิงต่อเนื่อง จะเกิดปัญหากระสุนติดขัด จำเป็นต้องใช้สารทำความสะอาดเพื่อให้กลไกปืนกลับมาปกติ ต่อไปเราจะทดสอบปืนไรเฟิลที่ถูกแช่แข็ง เนื่องจากตัวปืนถูกแช่แข็งทั้งหมด จึงต้องใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการละลายน้ำแข็ง จะเห็นได้ว่ากระสุนไม่มีปัญหาใดๆ และการดึงลูกเลื่อนขึ้นลำก็ไม่มีปัญหา ตอนแรกคิดว่าจะเกิดความขัดข้อง แต่ไม่คาดคิดว่าผ่านการทดสอบได้สำเร็จ หลังจากนั้นเราจะนำปืนไรเฟิลในแม่น้ำขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากแช่น้ำเป็นเวลานาน ตัวปืนก็เริ่มหมองลง และกระสุนก็เริ่มมีสนิมขึ้น ไม่คิดเลยว่าแค่ยิงไปสองนัด ปืนยาวก็เกิดการติดขัด สุดท้ายปืนยาวที่ถูกน้ำทะเลกัดกร่อน จะเห็นว่าตัวปืนถูกกัดกร่อนอย่างรุนแรง ภายในก็เริ่มมีสนิมขึ้นแล้ว แม้แต่กระสุนก็เปลี่ยนสี ไม่คิดว่าผลการทดสอบจะทำให้ฉันตกใจ ในสภาพที่มีสนิมอย่างหนัก เอ เค สี่สิบเจ็ด ยังสามารถยิงได้ตามปกติ ไม่แปลกที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งปืน